อ่าพี่น้องพามาชมควายครับมื้อนี้ <coughs> ชมธรรมชาติชมควาย งามนำ สายพันธุ์นี่ก็บ่ค่อยได้เห็น ลักษณะเขางอ ขนยาว ดำ ข้อขาสีน้ำตาล ครับ ลำตัวก็ โครงสร้างก็ใหญ่ ใหญ่ดีอยู่ ครับ อืม นิสัยเนี่ยจะโหดแน่สายพันธุ์นี่เด้อครับ ตามธรรมชาติ พันธุกรรมของเพิ่น จะโหด อืม ส่วนนี้ ลูกผสมปัก ควายแม่น้ำ โครงสร้างใหญ่หนังหนา ครับ นิสัยบ่ค่อย ดุ <coughs> อืม ตัวนี้สายพัฒนาเด้อครับเด้อ เลี้ยงเพื่อพัฒนา สายพันธุ์ อืม อืม แต่สายโหด สายโหดสายโหด นิสัยจะดุแน่ซุมนี้ สายดำเขางอ จะโหด หงุดหงิดง่าย ครับ นั่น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  ถ้าแปลกหน้านี่แล่นต่ำเลยนะนี่ครับ ควายสายพันธุ์นี่ เป็นหงุดหงิด บ่ค่อยเชื่องคือ สายพันธุ์ ปัก <coughs> อันนี้เชื่อง ครับ ฮะ สวยงาม โอ้อยู่พุ่น กินยาอยู่พุ่นก็ดี ลูกครับเป็นลูกของตัวนี้ละ เป็นลูกของแม่นี่ละ ตัวนี้ แต่ส่วนนี้คนละสายพันธุ์คนละแม่ ครับ ฮะ คักคักคักอีหลี